ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายอาคาร 80 ปี บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคือ กัลยาณมิตรเกษมสุขภมรสถิต และกัลยาณมิตรวิรพงษ์สวนสินพงศ์ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโร มาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยัง ภันเต
อิมังมะยังพันเต
อสีติวัสสกาเล
อสีติวัสสกาเล
ธัมมชยัสสะ
ธัมมชยสะ
มหาเถรัสสะ
มหาเถระสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อะคารัง
อะคารัง
สะปะริวารัง
สาปาริวารัง
สันเลขะปฏิปันนัสสะ
สันเลขะปฏิปันนสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
อะคารัง
อะคารัง
สะปะริวารัง
สาปาริวารัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อาคาร 80 ปี
อาคาร 80 ปี
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อการอบรม
เพื่อการอบรม
และหล่อหลอมพระธรรมทายาท
และหล่อหลอมพระธรรมทายาท
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
อาคาร 80 ปี
อาคาร 80 ปี
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา
สา
ธ
ธุุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคือ กัลยาณมิตรสุทธิพงษ์ชัยกิติพร และกัลยาณมิตรเกษราพรชัยกิติพร เรียนเชิญครับ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สาปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สาปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา
สา
ธ
ธุ
ุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้รวมใจหยุดนิ่งเข้าไปที่กลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้น จนกระทั่งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตรึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้ แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลายมีคุณแม่คุณพ่อ ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอยู่ของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย รวมทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดร่วงเกินกันมา เราขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และขอแบ่งบุญให้ตามส่วน แห่งกรรมนั้นแล้วเรารับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพ
วาชา พโร โค วินาสตุมาเตภว
วัตวันตราย
ร
สุขี
สุขีทีคายุโกภวสัพพิติโย
ที
วิวัชชัน
ตุสัพพ
พโร โค วินาสตุมาเตภว รวันตรายโย
สุขี
ทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชัน
ตุสัพ
พโร โค วินาสตุมาเตภว รวันตรายโย
สุขี
ทีขายุโกภวะ ภิวาทนาสีเลสเนจัง
วุฒา
ปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเว นัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง
สังฆรัต
นังเตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะจินสาวกานุภา
เวนะ
สัพเพเตโรคาสัพเพ เตพยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เตอุปัฏฐวาสัพเพ เตทุนนิมิตตา
สัพเพ
เตอวมังคลาวินาสันตุอายุวันทโกธนวันทโกสิริวัน
ทโก ยสวัน
ทโกพลวันทโก วันนวันทโก สุขวันทโกโหตุสัพพทาทุกขโร
คพยา
เวราโสกาสตุจุปัทวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภัง
โสทิ
ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิ
จยสวา
สตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว
นะสัทธาโส
โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ
ธรร
มานุภาเวนะสัทธาโสที
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
นุ
ภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆ ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ และได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ